ปัญหาการค้ามนุษย์ถูกตรวจพบกว่า100ประเทศทั่วโลก ทุกประเทศต่างให้ความสนใจในการแก้ปัญหา เพราะถือว่าเป็นอาชญากรรมข้ามชาติ และเป็นปัญหาที่มีความซับซ้อนเชื่อมโยงในหลายมิติ ในประเทศไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปัญหาการค้ามนุษย์ได้ถูกหมักหมม ปล่อยทิ้งไร้การแก้ไขอย่างจริงจังเรื่อยมา จนประเทศไทยต้องถูกลดระดับให้อยู่ในเกณฑ์เลวร้ายที่สุด ปัจจุบันภายใต้รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มีการปรับระบบการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวใหม่ทั้งระบบ มุ่งเน้นปรับสถานะแรงงานผิดกฎหมายให้เข้าสู่การทำงานที่ถูกต้อง ควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น และเพิ่มบทลงโทษที่รุนแรง พร้อมๆกับแสวงหาความร่วมมือกับประเทศต้นทาง ร่วมแก้ไขปัญหาร่วมกันทั้งสองฝ่าย ตลอดจนดึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องร่วมแก้ไขสำหรับมาตรการต่างๆในการแก้ไขปัญหาค้ามนุษย์ เป้าหมายหลักในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ มุ่งเน้นให้การดำเนินงานของไทยเป็นไปตามหลักสากล รัฐบาลได้ปฏิบัติการในเชิงรุกในทุกด้าน เช่น การใช้การวิเคราะห์ข่าวกรองนำการปราบปรามทำลายขบวนการค้ามนุษย์ มีทั้งแก้ไขปัญหาเจ้าหน้าที่ของรัฐที่เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิด โดยออกระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยการป้องกันเจ้าหน้าที่ของรัฐมิให้เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ เพื่อกำหนดมาตรการในการควบคุมเจ้าหน้าที่ของรัฐมิให้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องหรือคบค้าสมาคมกับบุคคลซึ่งมีพฤติการที่เกี่ยวข้องกับการค้ามนุษย์ รวมถึงการห้ามใช้หลักทรัพย์หรือสถานะของการเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ประกันผู้ต้องหาหรือจำเลย ให้การคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ทั้งคนไทยและต่างด้าว และมีการจัดให้เหยื่อและพยานจากคดีค้ามนุษย์ที่เป็นชาวต่างชาติ สามารถอยู่และทำงานในประเทศไทยเป็นเวลา1 ปีในระหว่างที่รอคดีเสร็จสิ้น จัดตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมาย เพื่อเป็นศูนย์กลางในการบูรณาการเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการแก้ไขปัญหาดังกล่าว เข้มงวดในกระบวนการตรวจเรือเข้าออกท่า ตรวจโรงงานแปรรูปสัตว์น้ำ นอกจากนี้ได้ผลักดันให้มีการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวกว่า 2,500,000 คน ส่งเสริมให้แรงงานต่างด้าวในภาคอุตสาหกรรมประมงและอาหารทะเล สามารถต่อรองกับนายจ้าง และเปลี่ยนนายจ้างได้ในกรณีที่นายจ้างจ่ายค่าจ้างหรือควบคุมอย่างไม่เป็นธรรม ในด้านกฎหมายได้ปรับปรุงกฎหมายหลายส่วนอาทิการนำคนต่างด้าวเข้ามาทำงานกับนายจ้างในประเทศพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานที่แก้ไขเพิ่มโทษการกระทำความผิดเกี่ยวกับแรงงานเด็ก หากนายจ้างจ้างเด็กอายุต่ำกว่า 15 ปีทำงานทั่วไปหรือเกษตรกรรมหรืออายุต่ำกว่า 18 ปีทำงานในงานประมงทะเล แนวปฏิบัติเกี่ยวกับการเปรียบเทียบปรับตามพระราชบัญญัติการทำงานของคนต่างด้าวโดยให้เปรียบเทียบปรับสูงสุด 100,000 บาทต่อคนในการกระทำผิดในงานประมงทะเลและแปรรูปสัตว์น้ำ ในด้านความร่วมมือและการสร้างความเป็นหุ้นส่วนไทยได้ดำเนินการอย่างแข็งขันทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศในช่วงปีที่แล้วจนปัจจุบันหน่วยงานภาครัฐได้เพิ่มพูนปฏิสัมพันธ์และความร่วมมือทั้งกับภาคเอกชนและภาคประชาสังคมในประเทศเพื่อพัฒนาการคุ้มครองผู้เสียหายและแก้ไขปัญหาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นตามแนวทางประชารัฐหรือ Public Private Civil Society Partnership หรือ PPCP ในทางระหว่างประเทศไทยได้แสดงบทบาทนำทั้งในกรอบอาเซียนและภูมิภาคเช่นเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดีย 2 ครั้งในปี 2558 ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2559 ไทยได้ให้สัตยาบันอนุสัญญาอาเซียนว่าด้วยการต่อต้านการค้ามนุษย์โดยเฉพาะสตรีและเด็ก นอกจากนี้หน่วยงานด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับไทยยังได้ชี้แจงสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับความพยายามของรัฐบาลและพัฒนาการความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของไทยเพื่อต่างประเทศและองค์การระหว่างประเทศโดยเฉพาะภาคส่วนต่างๆในสหรัฐอเมริกาที่มีอิทธิพลต่อการประเมินและการจัดระดับของประเทศไทยในรายงาน TIP Report ของสหรัฐอเมริกาได้เกิดความเข้าใจ และมองเห็นความตั้งใจของรัฐบาลไทยในการแก้ปัญหาอย่างมุ่งมั่นอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประเทศไทย
ตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 57 ต้นมาเนี่ยเราทางรัฐบาลทางคณะรักษาความสงบแห่งชาติเนี่ยก็ได้ ผมคิดว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการจัดระเบียบใหม่ ของแรงงานต่างด้าวเลยนะครับก็ การจัดระเบียบเนี่ยมันก็ไปอยู่ในเรื่องของการ ป้องกัน เป็นมาตรการหนึ่งที่ทางกระทรวงแรงงานกำหนดขึ้นในเรื่องของการป้องกันการค้ามนุษย์ เรามีในเรื่องของการกำหนดนโยบาย การกำหนดการคุ้มครองการบังคับใช้กฎหมาย การป้องกันแล้วก็การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะครับอันนี้การจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวที่คุณถามมาเนี่ยมันก็อยู่ในเรื่องของการจัดระเบียบแรงงานต่างด้าวนะครับเพื่อให้การจัดระเบียบต่างนั้นมันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่งั้นเราจะทำอะไรอย่างอื่นไม่ได้เลย นะครับการจดระเบียน จด ทะเบียนแรงงานต่างด้าวเนี่ยนะครับทางกระทรวงแรงงานเนี่ยหลังจากที่ได้มีการพัฒนามาโดยลำดับนะครับตั้งแต่ปี 57 มาจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ย ทางกระทรวงแรงงานก็ได้มีการกำหนดแนวทางการใช้แรงงานต่างด้าว ของสถานประกอบกิจการต่างๆนะครับว่า สถานประกอบกิจการนั้นจะต้องใช้แรงงานต่างด้าวเนี่ย ที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับงั้นแรงงานต่างด้าวก็จะ ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ได้รับการคุ้มครองสิทธิต่างๆนะครับ เท่าเทียมกันทั้งแรงงานไทยแล้วก็แรงงานต่างด้าวด้วย
ครับครับความร่วมไม้ร่วมมือทั้งนายจ้างก็ดีทั้งแรงงานที่เข้ามาก็ดีประเทศเพื่อนบ้านเมื่อสักครู่ท่านรัฐมนตรีบอกแล้วว่าร่วมมือกันใกล้ชิดมากทั้งแรงงานทั้งนายจ้างเนี่ยเขาให้ความร่วมมือกับรัฐบาลในการทำงานตรงนี้อย่างมากแค่ไหนครับท่านรัฐมนตรีครับ
ครับเรามีเวทีหลายเวทีด้วยกันนะฮะในขณะนี้แต่ก่อนเนี่ยต้องเรียนว่าเราจุดอ่อนของเราคือเรื่องของการบูรณาการกันนะครับ หลายหน่วยงานก็ถือกฎหมายคนละฉบับ
ครับ
นะครับผมไม่ได้พูดว่าเจ้าหน้าที่บกพร่องอะไรนะครับเขาทำงานของเขาเต็มที่เลยแต่ว่า มันไม่มาชนกัน
ทำงานในมุมของตัวเอง
ใช่ใช่ละมาปัจจุบันเนี่ยรัฐบาลก็มี
ครับ
การจัดองค์กรที่จะทำหน้าที่ในการบูรณาการขึ้นมาครับไม่ว่าจะเป็นของคณะขับเคลื่อน
ครับ
การปฏิรูปการทำงานของรัฐบาลนะครับมีคณะอนุกรรมการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์แล้วก็แรงงานผิดกฎหมายนะขึ้นมามีสปมผ.นะครับที่เคยได้ยิน
ครับ ครับ
นะครับเนี่ยกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะทำให้ งานต่างๆเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นปัญหาในอดีต
อดีตที่ผ่านมา
นะครับมัน เป็นไปด้วยความราบรื่นประกอบกับในเรื่องของการ บังคับใช้กฎหมายและมีบทลงโทษที่ รุนแรงมากยิ่งขึ้นอะไรพวกนี้ก็ผมคิดว่าในเรื่องนี้
ครับ
ก็ตัวชี้วัด อันหนึ่งคืออะไร เราได้รับการปรับระดับ นะครับจาก
จากทางสหรัฐ
tier 3 จากกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐ tier 3มาเป็น
ครับ ครับ
tier 2 watch list
ครับ
นะครับ แต่ก็ ยังคงต้องถูกจับตาดูอยู่นะ
ต้องเดินหน้าต่อ
โอกาสต่อไปก็คือว่าเราต้องปลด ไม่ต้องให้เขามาจับตาดูละไปอยู่ tier 2หรือ tier 1ต่อไปในอนาคต
อีกหนึ่งปัญหาที่รัฐบาลชุดนี้ได้พยายามทำมาตลอดระยะเวลาของการทำงานนั่นคือการร่วมมือกับนานาชาติในการแก้ปัญหาชาวโรฮิงญาจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาในพื้นที่ของประเทศไทยและมักตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์ซึ่งประเทศไทยได้รับการชื่นชมอย่างมากจนนำมาสู่การยกระดับจาก tier 3ขึ้นมาอยู่ในระดับ tier 2
เราต้องมีความมั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ดำเนินการอยู่ภายในประเทศเนี่ยไปในทิศทางนั้นนะฮะไปในทางที่ยังมีเอกภาพด้วยไม่ว่าจะเป็นการป้องกันการคุ้มครองนะฮะการจับกุมดำเนินคดีนะฮะการสร้างพันธมิตรที่เกี่ยวโยงกัน มันต้องไปด้วยกันแล้วก็เราก็ทำได้สำเร็จนะครับกล่าวคือ นอกจากจะทำได้สำเร็จเพราะว่านโยบายหลักของรัฐบาลที่ถือว่าเรื่องการค้ามนุษย์เป็นปัญหาใหญ่สำคัญ ของชาติก็เลย ยึดว่าเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษนะครับ การให้ความสำคัญในลักษณะนั้นก็หมายถึงว่าพยายามหาทางขจัดปัญหานี้ออกไปซึ่งเราถือว่าเป็นปัญหา การค้าทาสยุคใหม่นะครับเพราะฉะนั้น หน่วยงานต่างๆก็ลง ร่วมกันในทุกทาง ไม่ว่าจะเป็นการกระทำการ ออกกฎหมายการดำเนินการในระดับต่างๆแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการ จับกุมดำเนินคดีนะครับส่วนนี้ ก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าได้ดูแลปัญหานี้ ในระดับที่ไม่ใช่ ผิวเผินนะที่เราเรียกกันว่าต้องจับปลาใหญ่ไม่ใช่ปลาซิวปลาสร้อยและผลเช่นนั้นก็เป็นส่วนที่ทำให้ได้รับความ ไว้วางใจมั่นใจในนโยบายของเราและในการดำเนินการของประเทศไทย แล้วก็ดำเนินการมาได้เรื่อยๆจนกระทั่ง มาตอบคำถามเมื่อสักครู่นะครับว่า ประเทศต่างๆโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาที่เขามีการจัดลำดับประเทศที่เกี่ยวโยงการค้ามนุษย์เนี่ยก็ได้ ยกระดับของเราจาก3เป็น2เฝ้ามองนะฮะ ทั้งหมดนี้ก็ อธิบายได้ว่าไม่เพียงแต่ว่าเรา พยายามหาทางดำเนินการเพื่อผล นะฮะเกี่ยวกับเทียแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับทางด้านมนุษยธรรมนะฮะทางด้านสิทธิมนุษยชนด้วยไปในตัวเพราะว่าเราเห็นชัดเจนแล้วว่า ประชาชนไม่ว่าชาติไหนก็ตามวัยไหนก็ตามเนี่ยไม่ควรจะเป็นเหยื่อนะฮะของบุคคลอื่น นะฮะที่ เอาประโยชน์นะจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มาถึงขนาดนี้กันนะเพราะฉะนั้นก็ดูแลเอาใจใส่กันอย่างเต็มที่มีการ ติดตามกระบวนการนี้จับกุม ก็ไม่น้อยนะและมีวิธีการต่างๆที่จะหาทางป้องกัน นะส่วนหนึ่งของการป้องกันนั้นก็คือ การ ลุกขึ้นมา ดำเนินการ ด้วยการจัดการประชุมระหว่างประเทศนะฮะเพื่อหาทางยับยั้ง การโยกย้ายถิ่นฐานที่ ที่เราถือว่าไม่ปกติเราเนี่ยประเทศไทย เป็นทางผ่าน นะไอ้การเป็นทางผ่านเนี่ย มันก็มี ภาวะหลายภาวะที่ จำเป็นต้อง ดำเนินการเฉพาะหน้าว่าเราจะให้ขึ้นนะฮะหรือจะดำเนินการให้ออกไปแต่ว่าส่วนใหญ่ก็ขึ้นมานะฮะเพื่อจะหาทางดูแลเป็นการชั่วคราวแล้วก็ หามาตรการ ตามมา ในแง่ของการดูแลจัดการ ส่งไปปลายทางหรือส่งกลับไปต้นทาง การส่งกลับไปต้นทางนั้นก็เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับแต่สิ่งที่ สำคัญเหนือกว่านั้นคือว่าเราจะทำอย่างไรที่จะไม่ให้ มีการหลั่งไหลออกมาในลักษณะนี้อีกที่เราจะต้องเป็นผู้ที่ประสบปัญหานี้ไปในตัวนะโดยไม่หยุดยั้ง
ตั้งแต่ต้นปี 2556 ไทยได้ช่วยเหลือผู้ลักลอบเข้าเมืองชาวโรฮิงญาเป็นจำนวนมากและเริ่มพบแนวโน้มการอพยพในลักษณะที่เป็นครอบครัวโดยมีเด็กและสตรีซึ่งเป็นกลุ่มที่ต้องได้รับการคุ้มครองรวมอยู่ด้วยจำนวนมาก หลังจากนั้นได้มีกรณีการหลบหนีเข้าเมืองของชาวโรฮิงญาเข้ามาในไทยอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2558 มีการค้นพบค่ายลักลอบขนผู้โยกย้ายถิ่นฐานชาวโรฮิงญาและหลุมศพจำนวนมากในจังหวัดสงขลาใกล้ชายแดนไทยมาเลเซีย รวมทั้งในเวลาต่อมามีการค้นพบค่ายและหลุมศพอื่นๆในบริเวณใกล้เคียง รัฐบาลจึงเร่งปราบปรามขบวนการลักลอบขนคนและขบวนการค้ามนุษย์อย่างจริงจังนำไปสู่การออกหมายจับและจับกุมผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจำนวนมากรวมถึงเจ้าหน้าที่รัฐ และเนื่องจากปัญหาดังกล่าวไม่สามารถแก้ไขได้โดยไทยเพียงประเทศเดียวและไทยเป็นเพียงประเทศทางผ่าน ไทยจึงเป็นเจ้าภาพจัดประชุมสมัยพิเศษเพื่อแก้ไขปัญหาชาวโรฮิงญาในมหาสมุทรอินเดียร่วมกับนานาประเทศและองค์กรระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้อง2 ครั้ง ผลจากการเอาจริงเอาจังของรัฐบาลไทยในการเข้มงวดปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมในไทยและภูมิภาคความจริงจังในการบังคับใช้กฎหมายและบทบาทของไทยในเวทีระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหานี้ ทำให้องค์การระหว่างประเทศเช่นสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ UNHCR และ NGO หลายแห่ง เห็นพ้องกันว่าการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติของชาวโรฮิงญาลดลงอย่างชัดเจน รวมทั้งความร่วมมือกับบังคลาเทศในการส่งกลับประเทศต้นทางโดยสมัครใจซึ่งตั้งแต่ปี 2556 ถึงเดือนกรกฎาคม 2559 สามารถส่งกลับได้แล้วกว่า 1,500 คน และคาดว่าจะสามารถส่งผู้ลักลอบเข้าเมืองชาวบังคลาเทศกลับประเทศได้ทั้งหมดตามความสมัครใจได้ในเวลาอันใกล้ ขณะเดียวกัน ไทยยังร่วมมือกับองค์การระหว่างประเทศ อย่างเช่น UNHCR ประสานกับประเทศที่ 3 ให้พิจารณารับกลุ่มเปราะบาง หรือสตรีและเด็กไปตั้งถิ่นฐานใหม่ และยังสนับสนุนเงินจำนวน 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ แก่องค์การระหว่างประเทศดำเนินโครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ระดับภูมิภาค ร่วมกับประเทศที่ได้รับผลกระทบอื่น ๆ เพื่อสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับอันตรายและความเสี่ยงของการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติ ในประเทศที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด ไทยเห็นถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาที่ประเทศต้นทาง จึงร่วมมือกับรัฐบาลเมียนมา โดยให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่เมียนมา เพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่รัฐยะไข่ใน2วาระ รวมทั้งยังมีโครงการด้านการพัฒนาต่างๆ อีกหลายโครงการ ส่งผลให้ประเทศไทยได้ยกระดับความน่าเชื่อถือ จนได้รับการจัดสถานะให้อยู่ในระดับ Tier 2 Watch List เป็นการสะท้อนให้เห็นว่าสหรัฐอเมริกาตระหนักถึงความมุ่งมั่นอย่างจริงจังของรัฐบาลชุดนี้ ในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ของไทย เป็นตัวอย่างในการแก้ปัญหาการค้ามนุษย์ให้กับอีกหลายประเทศ แต่แม้ประเทศไทยจะได้รับการยกระดับสถานการณ์การค้ามนุษย์ให้อยู่ในระดับที่ดีขึ้นก็ตาม แต่รัฐบาลและหน่วยงานต่างๆ ก็ยังไม่หยุดที่จะทำงานอย่างหนัก เข้มข้น จริงจัง เพื่อให้ประเทศไทยปราศจากปัญหาการค้ามนุษย์ และสามารถยืนอยู่บนเวทีโลกได้อย่างสง่างาม สร้างความภาคภูมิใจสู่ประชาชนไทยทุกคน